วันนี้เพ็ญนภาจะพามาติดวงพระจันทร์ชิ้นหลังค่ะ เพราะว่าชิ้นหลังเราเป็นงานปักนะคะ เราก็เอาวงพระจันทร์ที่รีดไซส์มาแล้ว วางให้ได้ตามรูปคอของตัวเสื้อเลยค่ะ เราก็จะเย็บเส้นล่าง ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ติดวงพระจันทร์ ปิดลายปักค่ะ ค่ะทุกคน แล้วข้างบนนี้เราก็จะวางให้เสมอกันกับคอนะคะ เพราะว่าวงพระจันทร์กับตัวเสื้อเราตัดมาเสมอกัน
ดูอีกชิ้น
ค่ะ ติดเพื่อไม่ให้ระคายคอนะคะ เพราะเป็นงานปัก แล้วก็สวยงามเรียบร้อยด้วยค่ะ ช่วงไหล่ก็วางอย่าให้ล้ำมากนะคะ ลูบผ้าให้เรียบเสมอกันกับตัวเสื้อชิ้นล่างค่ะ วนไปให้2ชิ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เวลาสำเร็จออกมาแล้วคอจะได้ไม่สูงต่ำค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่านติด Half Moon หรือ วงพระจันทร์ หรือบางคนก็จะเรียกหลังเต่า นะคะ กล้องอาจจะโฟกัส ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ติดวนๆไปเลยค่ะ ช่างผู้ชำนาญติดวงพระจันทร์ของเรา วนตามเส้นโค้งข้างล่างนะคะ ไม่ให้เป็นปีกใหญ่มาก
เราโค้งก่อน
ช่
โค้งกันริม
างโค้ง
กันรูดนะ
ริมให้เราแล้วโค้งริมจ้ะ จะเป็นสีเข้มหน่อย เป็นสีกรมดำนะคะ
มองไม่ค่อยเห็นเลย
มองอาจจะไม่ชัด โอเคค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะที่ ออกมาสวยงาม เดี๋ยวเพ็ญนภาให้ดูอีกชิ้นนะคะ ว่าสำเร็จแล้วตอนจบจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ใช้ตีนผีจากเย็บก็ใช้ตีนผีธรรมดานะคะ แล้วแต่ช่างที่ถนัดเลยค่ะ
เอาโค้งนี้ได้ไหมแป๊บนึง
ทำการเปลี่ยนกระสวยก่อนนะคะ เสื้อโปโลถ้าติดวงพระจันทร์หรือฮาล์ฟมูนเข้าไปแล้วก็จะเรียบร้อยหรูหราขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ